โอเคสำหรับอัปเดตใน GTA Online สัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจที่มาคุยกันก็คืออัปเดต ดี แอล ซี หน้าใกล้จะมาแล้วเว้ย เย่หลักๆเดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตประจำสัปดาห์ก่อนเราจะคุยเรื่องอัปเดต ดี แอล ซี หน้าต่อกันแล้วกัน มาเริ่มกันเลยอย่างแรกที่ของลดราคาในสัปดาห์นี้นี่ อย่างแรกก็คือก็จะมีเอ่อพวกรถซูเปอร์แจมๆก็จะมีรถ Emerus แล้วก็มี Trax รถแนวปกติแล้วก็ Neo Neo เนี่ยผมชอบมาก ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบขับรถที่มีอัตราเร่งแบบการออกตัวดีๆเนี่ย Neo แม่งดีมากๆเลย ผมชอบก็ลองไปดูได้ ส่วนที่เหลือก็นี่ list ตามที่เราเห็นเลย ส่วนอสังหาที่ลดราคาหลักๆก็จะมี Arcade มันจะเป็นร้านเกมที่เป็นตู้เกม ดีอยู่เหมือนกันลดตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอามันสามารถทำธุรกิจตู้เกมก็ได้ แล้วก็ไปเล่นคาสิโนไฮส์ก็ได้ ก็ถือว่าดีมากๆเลยฮะถ้าใครยังไม่มีไปซื้อมาเลย ตอนนี้แม่งลดเยอะอยู่ แล้วก็จะมีพวกของแต่งที่อยู่ในคาสิโนเพนท์เฮาส์นะ แต่ว่าเพนท์เฮาส์ในสัปดาห์นี้รู้สึกว่ามันไม่ลด ก็ถือว่าลดแค่ของแต่งเนี่ยนะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าเสื้อผ้าในคาสิโนที่มันต้องใช้ชิปซื้อเนี่ยจะเป็นพวกเสื้อผ้าสูทอะไรเงี้ย ก็ลองเดินไปดูนะ จะอยู่แถวๆข้างๆกับบาร์เครื่องดื่มในคาสิโนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่อยู่ในธีม Diamond Casino มันจะเป็นเสื้อเกราะเนี่ยบอกว่าเป็นเฟสก็เป็นเสื้อเกราะนะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไปซื้อที่พวกร้านเสื้อทั่วไปที่อยู่ใน map ถือว่าลองไปดูนะของลดราคาในสัปดาห์นี้นี่ถือว่าเฉยๆแล้วกัน mid ส่วนสิ่งที่มัน mid มากกว่าของลดราคาในสัปดาห์นี้ก็คืออัปเดตบน Next Gen Console ไม่รู้จะมีใครเล่นอยู่หรือเปล่าแต่หลักเนี่ยรถลองขับก็จะเป็นรถ Porsche แล้วก็มี Time Trial เหมือนอย่างที่เคย ส่วนโบนัสเงินกับเงินฟรีในสัปดาห์นี้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ไม่น่าสนใจในเวลาเดียวกัน เพราะว่ามันดูยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆอย่างแรกเลยก็จะเป็นคูณสาม Casino Work นี่นะ Casino Work อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ Casino Story เพราะงั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างงง มีโบนัสเงินคูณสาม Casino Work ใช่ไหม แต่ว่าโบนัสเงินฟรี หนึ่งแสน หนึ่งแสน ก้อนแรกในสัปดาห์นี้นะ เราต้องไปเล่น Casino Story Mission ที่มันชื่อว่า Housekeeping เออ ก็ต้องไปคุยกับ Miss Baker ที่เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะ แล้วก็ไปทำภารกิจที่ชื่อว่า Housekeeping รู้สึกว่าจะเป็นภารกิจในเรื่องภารกิจที่สอง อืม พอทำเสร็จเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งแสน ในเกม โดยเงินฟรีมันจะเข้าตัวทีหลังภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอะไรเนี่ย ก็ตาม step การแจกเงินฟรีของ GTA Online ต่อมาภารกิจที่สอง ก็จะเป็นภารกิจในเรื่องภารกิจสุดท้ายเลยที่ชื่อว่า Cashing Out ถ้าทำเสร็จก็จะได้รับเงิน สองแสน เลย ซึ่งผมเล่นไปเรียบร้อยแล้วไอ้ภารกิจไอ้ในเรื่องของคาสิโนเนี่ยไปลองดูได้ สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเล่น Casino Work ก็คือโทรหา Miss Baker ถ้าเราเรารู้สึกว่าต้องมี Penthouse ด้วยกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเบอร์ของ Miss Baker เนี่ยโทรไปแล้วมี Casino Work ให้ทำก็ทำเลยทำภารกิจอะไรก็ได้ แต่ว่าทำให้เสร็จเนี่ยเสร็จให้จบอะไรประมาณเนี้ยรวมไปทั้งหมด ห้าแสน ในสัปดาห์นี้ ถือว่าเอาจริงยุ่งยาก ถ้าเรามีไฮเรือน้ำไปเล่นไฮเรือน้ำเถอะไม่ต้องมาสนไอ้โบนัสตรงนี้หรอก ต่อมาจะเป็นโบนัสเงินที่ดีจริงๆ แล้วก็ Rockstar นี่ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไมนะ ผมอยากให้มันแบบคูณสามคูณสี่จะดีมากเลย แต่ นี่มีคูณสองก็ถือว่าโอเคแล้วมั้งนี่จะเป็น Contract Mission ของ g a l o แล้วก็เข้าไปเล่น Contract Mission ตามปกตินี่แหละ เราก็ดูว่าอันไหนมีคูณสองบ้าง สนุกดีได้เงินเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่ อะไรประมาณนี้เพราะมันต้องใช้เงินลงทุนอะไร Contract Mission เนี่ย เข้าไปเล่นแล้วก็ได้เงินเลยสำหรับ Price Rise ในสัปดาห์นี้ก็ยังห่วยแตกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าต้องให้ได้ Top ไฟว์แล้วก็ สาม วันติดกันแบบนี้เออขี้เกียจอ่านแล้วมันคือแบบยังเป็นระบบที่ห่วยแตกอยู่เหมือนเดิม ต่อมาก็จะเป็น Test Ride ในสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าเป็นรถที่ลดราคาทั้ง สาม คันเลย ก็จะเป็น Emerus Trax แล้วก็ Neo ที่ผมแนะนำสามคันนี้ดูดิ แค่รูปทรงก็เท่ขนาดไหนแล้วนะ นี่เป็น Neo ที่ผมชอบ ส่วน Emerus ก็จะเป็นคันนี้นะ และนี่ก็จะเป็น Trax สำหรับ Emerus เนี่ยมันเคยเป็นรถที่แพงสุดในเกมมาก่อนด้วยเวยแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปนะ เพราะว่ารถแม่งเข้าใหม่มาเรื่อยๆ ดี แอล ซี ใหม่ก็อาจจะมีรถที่มันแพงกว่ารถที่แพงที่สุดในเกมนะตอนนี้อีกก็ว่าได้นะ ซึ่งมันเป็น พี อาร์ โฟร์ มั้งที่เป็นรถ Formula One อะไรประมาณนั้นนะ ก็หลักๆเนี่ย รถที่แพงที่สุดในเกมแม่งเปลี่ยนตลอด เปลี่ยนไวยิ่งกว่าอากาศในประเทศไทยอีก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกอะไรก็ไม่รู้แม่ง ต่อมารถของ Spin Wheel ก็จะเป็นเอ่อสุโกยจะเป็นแนว Honda Civic เท่ๆ ประมาณนี้ ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะ เป็นรถราคาหลักล้านก็ใครสนใจลองไป spin ดูได้สำหรับอัปเดตในสัปดาห์นี้ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องต่อไปที่จะมาพูดก็คือเรื่อง ดี แอล ซี หน้า อืม สาเหตุที่อัปเดตสัปดาห์นี้มันค่อนข้างที่จะ <laughs> ค่อนข้างที่จะห่วยนะถ้าพูดตรงๆก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตหน้าเข้ามาแล้วเว้ย ซึ่งวันที่เขาจะอัปเดตเนี่ย ดี แอล ซี ต่อไปเนี่ย มันมีความน่าจะเป็นที่เขาจะอัปเดตมาภายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นวันที่ จี ที เอ Plus ของในเดือนนี้เนี่ย มันจะหมดลงในวันที่ สิบแปด ถ้าเป็นเวลาไทยก็ประมาณ สิบเก้า ตอนเย็นประมาณเนี้ย เออ มันก็จะมีรถใหม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความน่าสนใจในตัวของมันนี่แหละ ก็ต้องรอติดตามกันไปนะ ถ้าใครรอติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub ด้วยแล้วกัน แล้วคอมเมนต์มาว่าเรากำลังรออะไรอยู่สำหรับ ดี แอล ซี ที่มันใกล้จะถึงเนี่ยในอีกไม่กี่วันเนี่ย ช่วงนี้เห็น จี ที เอ ใน Steam ลดราคาใช่ไหมก็น่าจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะ ผมก็จะทำคลิปที่สอนผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ผู้เล่นเก่าก็แหมก็ไปดูคลิปที่ผมทำไปแล้วก็ได้นะ แบบถ้าสนใจเรื่องไหนรีวิวธุรกิจหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ลองเข้าไปดูในช่องของผม หรือว่าจะสมัครสมาชิกเพื่อที่จะได้ดูคลิปสอนเล่นพิเศษที่ผมทำไว้เฉพาะคนที่สมัครสมาชิกเท่านั้นนะ จะไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนก็ลองเข้าไปดูได้ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปปล้นโรบิโอต่อ